สวัสดีค่ะ แม่นะคะ วันนี้โมแฮไม่มีน้ำเล่นนะคะวันนี้ สาดน้ำให้น้องเล่นนะคะ ปลูกอยู่ในร่มนะคะ ร่มก็ดีนะคะ เย็นนะวันนี้ลมเย็นนะคะแดดทั้งลมนะคะ โมแฮกินหญ้าน่าอร่อยมากนะคะ เคี้ยวใหญ่เลยนะคะ กินต้นโพนะคะ ต้นกล้วยหมดไปแล้วนะคะห้าต้น เลยหาไม้โพมาให้น้องกินนะคะ ต้นกล้วยหมดไปห้าต้นนะคะ กินจนเกลี้ยงนะคะ อืมดูนะคะ โอ้ยกินน่าอร่อยนะคะ ดูนะคะ แสบบอโมแฮ แสบบอ มีความสุขหลับตากินหญ้านะคะ หลับตากินหญ้าแบบอร่อยอร่อยนะคะ หลับตากินหญ้าแบบอร่อยอร่อยเลยนะโมแฮเอ้ย แสบบอโมแฮแสบบอจ้า สาวสวยโมแฮ อร่อยไหม ยืนกินหลับตานะคะ ลมมันเย็นนะคะ น้องคงง่วงนะคะ ยืนหลับตากินหญ้านะคะ ต้นกล้วยห้าต้นเกลี้ยงไปแล้วนะคะแม่แม่ ไม่เหลือนะคะ ป่ากล้วยอยู่ด้านโน้นนะคะ ขอชาวบ้านเขามาให้น้องนะคะ ฝั่งสระ ได้มาห้าต้นนะคะ น้องกินหมดก็เลยไปขอพระอาจารย์นะคะ ไม้โพนะคะ ไม้โพมาให้น้องได้กินนะคะ กินจนไม่เหลือก้านแล้วนะคะ จนจะไม่เหลือก้านแล้ว กินเก่ง เก่งค่ะโมแฮกินเก่งจริงๆนะบนรถก็มีหญ้าให้กินนะคะ บางวันก็ต้นกล้วย บางวันก็ก้านพร้าวนะคะ บางวันก็อ้อยนะคะ วิ่งเราก็ไม่ได้วิ่งให้น้องอยู่เฉยๆนะคะ มีหญ้าให้กินเป็นบางวันนะคะ กินเก่งมากนะคะ กินไม่ได้หยุดนะคะ ดูนะคะ ลมเย็นเย็นนะคะ วันนี้สงสัยน้องจะเย็น วันก่อนเล่นน้ำทั้งวันนะคะ พอผูกไว้นะคะ กินหญ้าประมาณสี่ทุ่มน้องนอนแล้วนะคะ เล่นน้ำเหนื่อยนะคะ โมแฮเขาเล่นน้ำเหนื่อยนะคะ เล่นทั้งวันไม่กินหญ้านะคะ เล่นแต่น้ำนะคะ วันนี้ไม่ได้เล่นนะคะ ไม่มีหนองน้ำนะคะ วันนี้ไม่มีหนองน้ำให้โมแฮเล่น โมแฮก็เลยอยู่ร่มนะคะ กินใบโพที่วัดนะคะ หลวงพ่อท่านใจดีใจดีนะคะ ใหญ่เลยนะคะ กินใหญ่เลยโมแฮ สาวน้อยสุดสวยของเรานะคะ ทั้งแดดแต่ก็ลมนะคะ วันนี้ลมดีนะคะ เย็นสบาย ลมดีด้วยนะคะลมหนาโมแฮก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ สี่โมงครึ่งเราจะเข้าไปในหมู่บ้านสี่โมงไม่ไหวนะคะ บรรยากาศร้อนเกินไปนะคะ บรรยากาศร้อนเกินไปนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของน้องโมแฮนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ